ทำอย่างไรเยาวชนไทยจะหลุดพ้นจากกับดักของสิ่งเสพติดและอบายมุขที่อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดการเจ็บป่วยทั้งกายและใจ ซึ่งผู้ปกครองโรงเรียน ครูและคนรอบตัวเด็กๆ ต้องช่วยกันเฝ้าระวังและให้ความสำคัญกับปัญหานี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดเวทีสาธารณะ เชื่อมพลังครู สานต่อวิถีเรียนรู้วิชาชนะมาร ภายใต้โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้วิชาชนะมารสำหรับนักเรียนประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น
ในโครงการชนะมารนะครับ จุดเริ่มต้นนี่ก็มาจากภาคีเครือข่ายของสสสนะครับ เพื่อจะรณรงค์ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้แนวใหม่สำหรับเด็กนักเรียนต่างๆนะครับ เพื่อจะได้สามารถที่จะสื่อสารให้เด็กเข้าใจถึงภัยที่เกิดจากทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งสุรา แล้วก็ทั้งการพนันนะครับ ก็เรียกว่า3มารเลยนะครับ ตอนนี้ที่เน้นมากๆเนี่ยก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นมารที่อัปเกรดนะครับ สามารถรุกเข้าไปล่อลวงเยาวชนของเราได้อย่างรุนแรงนะครับ ซ่อนตัวได้ทำเป็นของเล่นเป็นทอยพอตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีแบบดมจมูกแล้วนะครับ เข้าถึงในทุกกลุ่มทุกวัย
โดยสสส.สนับสนุนโครงการชนะมารต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ผ่านละครเพื่อการเรียนรู้ ร่วมกับการพัฒนาคู่มือครูชนะมารที่เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ในรูปแบบของละครสร้างสรรค์ วิชาชนะมารเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีความรู้และมีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันปัจจัยเสี่ยงจากละครเพื่อการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ผ่านศาสตร์และศิลป์ของละครเพื่อการเรียนรู้ ผ่านการจำลองสถานการณ์ทำให้เด็กๆเกิดการฝึกคิด วิเคราะห์ และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้
โดยกระบวนการเนี่ยอยากให้เด็กเนี่ยใช้กระบวนการเล่นละครหรือการเรียนรู้เสริมที่ทำให้เข้าถึงภัยที่เกิดจากมารทั้ง3การใช้ละครให้เด็กไปศึกษาถึงพิษภัย แล้วเด็กสามารถแสดงออกด้วยตัวเอง จะฝังอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเด็กครับ ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้โดยที่เขาเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมและเรียนรู้ด้วยตัวเองทำให้เขาสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงแนวคิดและมีภูมิต้านทาน
วิชาชนะมารเป็นโครงการที่มีความสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เอื้อต่อการเรียนรู้กับมาตรการ 3 ป คือ 1. ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่ปลอดภัย 2. ปลูกฝังเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และ 3. ปราบปรามจัดการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองคุณภาพ ซึ่งในปีที่ 1 มีโรงเรียนเข้าร่วมทั้งหมด 200 แห่งทั่วประเทศ
เราเห็นความสำคัญของความไม่ปลอดภัยของนักเรียนนะครับ โครงการวิชาชนะมารก็คือความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดกับเด็กของเรานะครับ เรา ส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เรื่องของการพนัน แล้วก็ของสุรานะครับ อันนี้เรารณรงค์แล้ว ถ้าวิชาชนะมารไปอยู่กับทุกโรงเรียนจะได้เด็กเยาวชนที่มีคุณภาพทั้งทางด้านการเรียนและก็ทางด้านร่างกายนะครับ ช่วยพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปครับผมครับ
เราเลยคิดว่าวิชาชนะมารนำสิ่งที่เด็กสนใจเข้ามาประยุกต์ใช้ในโรงเรียน จริงๆก็คือบูรณาการทุกวิชาค่ะ มันเป็นอะไรที่ทำได้ง่าย แล้วก็เหมือนกับว่าเด็กๆของเราเนี่ยสนใจตัวละครพอสนใจตัวละครเนี่ยจะทำความรู้จักกับตัวละครว่าตัวนี้มีความโดดเด่นยังไง พอโดดเด่นเนี่ยทั้งที่เขาคิดว่าขุนพลซึ่งเป็นตัวละครที่โอ้โหไฮโซแต่สุดท้ายจุดจบเมื่อยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกลายเป็นต้องนอนโรงพยาบาลกลายเป็นต้องออกจากโรงเรียน ตอบรับดีค่ะ เด็ก ๆ ที่ได้แสดงละครเมื่อเพื่อนๆได้เปิดดูเขาก็หัวเราะกัน แต่ว่าก็เข้าใจเนื้อเรื่องพอเราถามสอบถามเนี่ยเหมือนกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ เด็ก ๆ สามารถจะตอบคำถามจากเราได้ แล้วก็สามารถจะพูดง่ายๆว่าเข้าใจแล้วก็รู้ว่าโทษของมันเป็นแบบไหน ก็อยากให้ทุกโรงเรียนนะคะ ลองใช้วิชาชนะมารมาบูรณาการในโรงเรียนเราทำให้เด็กๆเนี่ยรู้จักโทษและก็วิธีห่างไกลจากยาเสพติดเหล่านั้นค่ะ
นอกจากนี้ผู้จัดการกองทุนสสส.ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าในปี 2567 มีเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 5.3 เท่า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 33.06% และผลสำรวจ 2 ปีก่อนหน้านี้พบว่า 32.3% ของเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่เล่นการพนันออนไลน์เฉลี่ยคนละ 1,633 บาทต่อเดือน ซึ่งคิดเป็นเงินที่ถูกล่อลวงถึง 58,675 ล้านบาท วิชาชนะมารจึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยต่อยอดทำให้เด็กๆเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ เกิดการเรียนรู้ สามารถบอกต่อเรื่องราว สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมของเด็กๆ และเยาวชน ทำให้รู้เท่าทัน และไม่ถูกชักชวนให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงได้